สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้ก็ผลงานประกวดล่าสุดนะครับเพื่อนๆเห็นนี้นะครับเซมาปตันนวลนะครับเจริญพรแปดแปดนะครับรักษาเจ็บไม่ได้นะครับผม นี่ปั๊มนะครับ ปั๊มเจ็ดสิบสองปีนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดก็รักษาแชมป์ไว้ได้นะครับผม นี่ก็เจริญพรรูปไข่นะครับหน้ากากทองคำก็รักษาแชมป์ได้นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเจริญพกมหาโภคทรัพย์นะครับ เนื้อเนานวะนะครับหน้ากากเงินนะครับเพิ่งส่งเป็นรุ่นแรกนะครับเป็นครั้งแรกก็ติดเลยนะครับผม ส่วนนี้นะครับจะเป็นเหรียญตาล่วงแดงนะครับแดงหนักนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับผมก็ราคาแจ้งไม่ได้นะครับ ใบโพนะครับ นี่ใบโพออกวัดไทรานะครับปีแรกเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกของวัดไทรานะครับ ก็ราคาแจ้งไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่สมเด็จ พระตันคลายนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับเพราะวัดระฆังครับ ก็ราคาแจ้งไม่ได้นะครับผม ส่วนนี้นะครับวัดมะเฟืองนะครับราคาแจ้งไม่ได้นะครับแปรครับ แต่เรียนเทนะช่วยจริงๆครับองค์เทนาครับช่วยมากๆเลยครับผม แล้วก็นี่ก็ตะลงนวลนะครับเรียนรุนแรงไม่พดนะครับราคาแจ้งไม่ได้นะครับ ราคาแจ้งมาสามปีนะครับปีนี้แพ้ของน้องแตกตุงใหญ่ครับผม ส่วนเรียนนี้นะครับ นี่นะครับเรียนนี้นะครับก็เป็น เจ็ดสิบสองจะลองเจ็ดสิบสองปีเหมือนกันครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับก็แพ้เรียนทองคำนะครับเรียนทองคำตรงมาตรงเรียนนะครับแพ้ครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับของเขาช่วยจริงๆกับเป็นเนื้อทองคำกับเนื้อรักครับ ต้องยอมให้เขาจริงๆครับเพื่อนๆ สักวันหนึ่งเดี๋ยวจะหาทองคำมาไว้ ในคอลเลกชัน สักเหรียญหนึ่งนะครับ ก็เก็บไปดูนะครับเพื่อนๆนะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับผม ฝากกด ติดตามกดแชร์ คอมเมนต์กดถูกใจให้เด่นกามเลยนะครับเด่นกามจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับก็ส่วนมากเกิดถึงการสะสมก็จะมีใจ ตุงใหญ่กับห้องพอตันกลายนะครับตาลุ่งนวลตาลุ่งแดงนะครับลุ่งตุ๊ด แล้วก็พอตันคลายนะครับ ก็ เป็นปลาท้องถิ่นนะครับแล้วก็ได้รับความนิยม ได้ไล่ทีนะครับ ส่วนปากใต้ก็ก็เล่นหน้ากันนะครับเพื่อนๆก็โอเคครับสุดท้ายนี้ก็เรียนการกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมกราบสวัสดีครับ